ข่าวล่าสุด งูเห่ามาแน่ชูวิทย์ ชี้เลือกตั้งครั้งนี้ จัดตั้งรัฐบาลยาก เหตุไม่ว่าข้างไหน เสียงก็ปริ่มน้ำ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม ปีพ.ศ. 2562 นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงผลการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ว่ามีแนวโน้มอย่างมากที่จะเกิดปรากฏการณ์งูเห่า หรือการโหวตเรื่องต่างๆ ในสภาสวนกับพรรคต้นสังกัดของตน พร้อมบอกใบ้ว่าใครมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรี หลังการลงมติร่วมกับสมาชิกวุฒิสภาหรือสวดังนี้ งูเห่ามาแน่ ผมไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะวิเคราะห์การเมืองไทยช่วงนี้เลย เพราะสิ่งที่ผมพูดเริ่มจะชัดเข้าไปทุกที ก่อนหน้าเลือกตั้งผมวิเคราะห์ว่า 1. ประชาธิปัตย์คะแนนจะลด ดันลดอย่างเหลือเชื่อ 2. อนาคตใหม่มาแน่ มาอย่างล้นหลาม 3. เพื่อไทยจะไม่ได้มากเท่าเก่า สะดุดแผนไทยรักษาชาติ และสสที่พึงมี ปาร์ตี้ลิสต์เลยไม่ได้สักที่นั่ง 4. นายกรัฐมนตรี ตาอยู่คงต้องดูเร็วๆนี้อย่ากระพริบตา เตรียมปลูกกัญชากันหรือยัง 5. พลังประชารัฐ ร่วมกับประชาธิปัตย์ สูสีกับเพื่อไทย ร่วมกับอนาคตใหม่ ร่วมกับเครือข่าย คมเฉือนชมใครเร็วกว่า ตกลงได้ก่อนได้เป็นรัฐบาล 6. พรรคกลางๆจะมีราคา ก็คือภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน มีสง่าราศี หากแพ็กกันได้เป็นมัด ต่อรองได้กระทรวงสำคัญ 7. จะมีนักการเมืองพูดว่าจำเป็นต้องร่วมรัฐบาล เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ ต้องมีคนพูดประโยคนี้แน่นอนเร็วๆนี้ ตอนนี้ถึงส่วนสำคัญ ต่างคนต่างชิงไหวชิงพริบ รีบจัดตั้งรัฐบาล สวรรค์มีตา เทวดาไม่ตกสำรวจ ดันชนะกันไม่ขาด เพื่อไทย ร่วมกับอนาคตใหม่ ร่วมกับเครือข่าย ร่วมกับฝั่งที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย แต่ 250 มิลเม ด้านของฝั่งพลังประชารัฐ ร่วมกับประชาธิปัตย์ ร่วมกับพรรคสุเทพ ร่วมกับเครือข่าย ประมาณ 192 หากไปบวกสว เอาแค่ 200 บวก 192 เป็น 392 เกิน 376 มาเยอะๆ สวที่เหลืออีก 50 ก็ทำหน้าซื่อตาใสโหวตสวนเพื่อให้ดูบริสุทธิ์ยุติธรรม แค่นี้ชื่อนายกรัฐมนตรีก็โผล่แล้วว่าเป็นใคร ภูมิใจไทยจึงเป็นพรรคที่มีราคาขึ้นมาในบัดดล ดังนั้นหากภูมิใจไทยที่มีอยู่ประมาณ 50 มาเข้าร่วมกับพลังประชารัฐก็จะมีประมาณ 242 ถึงกระนั้นยังไม่เกินครึ่งอยู่ดี ใช้คณิตศาสตร์การเมืองง่ายๆแบบเด็กประถมจะรู้ว่าขาดอีกหน่อยก็จะเกินครึ่ง 251 เสียง งูเห่าจะโผล่ขึ้นมาจากรู แถมเป็นงูเห่าที่ย้ายรังได้ โดยไม่ต้องสิ้นสภาพสสด้วย ตามรัฐธรรมนูญ 2560 ทีนี้คิดออกหรือยังว่างูเห่าแต่ละตัวจะมีราคาเท่าไหร่ จับตางูเห่าเพื่อไทยหรือไม่ แปรพักตั้งรัฐบาล 62 ในขณะที่การเลือกตั้งได้มีการดำเนินการไปเรื่อยๆ จนกว่ากกต.จะแถลงอย่างเป็นทางการว่าใครที่จะได้เป็นนายก ซึ่งถ้าพูดถึงพรรคการเมืองที่มีการแข่งขันชิงชัยกันมากที่สุดอย่างพรรคเพื่อไทย แต่ประเด็นสำคัญที่หลายคนมองกันมาก นั่นก็คือกรณีเรื่องทฤษฎีงูเห่า ที่ได้มีการพูดถึงกันขึ้นมาก่อนหน้านี้ โดยนายจตุพรพรหมพันธ์พูดขึ้นมาโดยระบุว่า ผมเชื่อว่าถ้าฝ่ายประชาธิปไตยไม่สามารถชนะได้อย่างเด็ดขาด งูเห่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย จะเป็นความเลวร้ายจะเป็นชนวนนำไปสู่วิกฤตที่ใหญ่ที่สุดที่ประเทศไทยเคยเกิดขึ้นมา หลังจากนั้นวันต่อมาคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ได้ออกมาพูดอีก โดยระบุว่าเชื่อว่าหลังการเลือกตั้งจะมีงูเห่าหรือล็อบบี้สสเกิดขึ้น ในลักษณะเชิญกึ่งอุ้มไปหาตู้มีอำนาจเพื่อบังคับให้ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ จะมีเหตุการณ์ที่พยายามซื้อตัวสสรายบุคคล เพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์กลับมาสู่อำนาจให้ได้ โดยไม่สนวิธีการจะผิดกฎหมาย ไม่ถูกต้องตามจริยธรรม และเป็นวิธีการผิดธรรมเนียมปฏิบัติ ทั้งนี้เมื่อพูดถึงทฤษฎีงูเห่า หรือเรื่องชาวนากับงูเห่า คนที่พูดถึงเรื่องนี้ คนแรกคือ นายสมัครสุนทรเวช เมื่อปี 2540 โดยได้ระบุว่าผมเหมือนชาวนาที่ไปเก็บงูเห่าที่จะหนาวตายมาไว้ในอกเสื้อ แต่งูเห่ากลับมาฉกชาวนาตาย ทักษิณฟ้องโลก ซัดคสช.ไร้ยางอาย ทำทุกอย่างเพื่อสืบทอดอำนาจ สับกกต.ไม่โปร่งใส เมื่อวันที่ 25 มีนาคม นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เขียนบทความคิดเห็นเป็นภาษาอังกฤษ เผยแพร่ในเว็บไซต์ The New York Times ในหัวข้อ การเลือกตั้งในประเทศไทยถูกชักใย ภายหลังที่มีการจัดการเลือกตั้งในประเทศไทย เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา โดยนายทักษิณระบุในบทความว่า ตนรู้ว่ารัฐบาลทหารต้องการที่จะอยู่ในอำนาจ แต่ไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าจะสามารถชักใยการเลือกตั้งใหญ่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้มากถึงขนาดนี้ ตนรู้สึกประหลาดใจ แม้ว่าจะคิดตามมาตรฐานของรัฐบาลนี้ก็ตาม นายทักษิณกล่าวว่ากกต.หยุดประกาศผลการเลือกตั้งในคืนวันอาทิตย์ และประกาศว่าจะเลื่อนไปประกาศวันจันทร์ตอนเที่ยง ตัวเลขที่ถูกเปิดออกมาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ตอนที่ผมเขียนบทความนี้ ตอนเย็นวันจันทร์ ผลการเลือกตั้งในขั้นต้นอย่างเป็นทางการก็ยังไม่ถูกเปิดเผยออกมา ผมไม่คิดว่าในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของไทย จะมีการเลื่อนการประกาศผลถึงขนาดนี้ ชัดเจนว่าพวกรัฐบาลทหารนั้นกลัว ในบทความของนายทักษิณยังระบุถึงความไม่ชอบมาพากลที่เกิดขึ้นในหลายเขตเลือกตั้ง และยังว่ากกต.เองมีอำนาจในการให้ใบแดงแก่ผู้สมัครสสที่ทำผิด กกต.ควรให้ใบแดงกับตัวเองด้วย นอกจากนี้ข้อผิดพลาดหลายๆอย่างถูกแก้ไขให้ถูก แต่ถึงจะรู้ว่ารัฐบาลทหารจัดการอย่างไร ก็แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สงสัยว่ามีการแทรกแซง นายทักษิณระบุว่ารัฐบาลทหารได้แต่งตั้งกกต.และยังได้แทรกแซงกกต.ทั้งที่กกต.ควรต้องเป็นหน่วยงานที่ทำงานอย่างเป็นอิสระ พวกเขายังได้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ที่มีเล่ห์เหลี่ยมมารับใช้ตนเอง ดูเหมือนว่าประเทศไทยไม่สามารถจะแก้ไขกฎหมายอาญาที่ล้าสมัย หรือกระทั่งกฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนรถยนต์ได้ แต่สามารถเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ได้บ่อยเหลือเกิน กฎหมายการเลือกตั้งถูกแก้ไขเพื่อให้พรรคการเมืองใหญ่อ่อนแอ ระบบสองมาตรฐานถูกนำมาใช้ในการหาว่าใครสามารถเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ หรือใครที่ถูกนับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองถูกมองเป็นศัตรู ไม่ว่ารัฐบาลทหารจะให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ พวกเขาจะพยายามหาทางอยู่ในอำนาจ พวกเขาไร้ยางอาย และพวกเขาอยากจะอยู่ในอำนาจ ไม่ว่าการกระทำต่อไปของพวกเขาจะเป็นการหลอกลวงพรรคเล็กๆในทุกๆทางที่เป็นไปได้ การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่มีราคาสูงมาก ในตอนท้ายของบทความ นายทักษิณยังระบุอีกว่า ไม่มีใครรู้ว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะถูกยุบหรือไม่ หัวหน้ารัฐบาลทหารสามารถทำอะไรก็ได้ ตามที่พวกเขาต้องการ ตอนที่ประธานกกต.ถูกถามเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาตอบไม่ได้ โดยบอกว่าไม่มีเครื่องคิดเลข ผมคิดว่าเขาคงประชด แต่มันก็ยังชัดเจนว่าเขาต้องหยุด เขาถูกสั่งให้หยุดหรือเปล่า ทักษิณเคลื่อนไหวแล้ว เป็นห่วงประเทศ อยากให้คนไทยมีหวังเพื่อทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติ ทักษิณอยากให้ทุกคนมีความหวังต่อตนเองและประเทศ เอาชนะอุปสรรคด้วยสติปัญญา อย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง เพื่อให้ทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เผยแพร่การจัดรายการผ่าน Good Monday ในเพจ Facebook ส่วนตัว โดยประเด็นที่พูดครั้งแรกหลังการเลือกตั้งคือเรื่องความหวัง นายทักษิณระบุตอนหนึ่งว่า เราต้องมีความหวัง ถ้าไม่มีความหวังทั้งตัวเราและครอบครัว รวมถึงบ้านเมืองก็จะไปยาก ซึ่งตลอดชีวิตก่อนจะสร้างตัวมาเป็นนักธุรกิจ ตนก็ต้องมีความหวังเพราะไม่เช่นนั้นก็ไปไม่ได้ ดังนั้นจึงอยากให้กำลังใจกับคนไทยทุกคนว่า ขอให้อยู่อย่างมีความหวัง พร้อมกับยกตัวอย่างเช่น ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ตนอาศัยอยู่ในเมืองดูไบ แม้ไม่มีแม่น้ำสักสาย เขาก็มีความหวังว่าสักวัน ประเทศเขาจะพ้นจากความเป็นทะเลทราย เขาก็ปลูกต้นไม้ เอาน้ำทะเลมากลั่นเป็นน้ำจืด น้ำใช้เสร็จก็นำมาบำบัดเพื่อลดน้ำต้นไม้ แล้วก็ปลูกต้นไม้ จนปัจจุบันเขามีต้นไม้ดอกไม้สวยกว่าบ้านเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแน่นอนถ้าหากเรายังมีความหวังและมีความพยายามที่จะเอาชนะมัน ในช่วงท้าย นายทักษิณระบุว่าตนอยากจะให้ความหวังกับทุกคน ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง แต่เราต้องมีความหวัง มีความหวังกับตนเอง ครอบครัว บริษัทตัวเอง มีความหวังกับประเทศ และช่วยกันทำให้ดี เอาให้ชนะสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคทั้งหลาย ด้วยสติปัญญา ด้วยกติกา อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเอง ก็ให้ความหวัง ให้กำลังใจครับ เพื่อให้ทุกอย่างได้เข้าไปสู่ภาวะปกติสักที ผมเป็นห่วงประเทศไทย และห่วงคนไทยทุกคนครับ ให้กำลังใจทุกคน เพื่อไทยอันดับหนึ่ง ได้สส137 ที่นั่ง ประกาศจัดตั้งรัฐบาล เดินหน้าดึงพรรคร่วม เมื่อวันที่ 25 มีนาคม คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรม เวชยชัย เลขาธิการพรรคเพื่อไทย และโภคิน พลกุล แกนนำพรรคเพื่อไทย และพลตำรวจโทวิโรจน์ เปาอินทร์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงหลังพรรคเพื่อไทยได้ที่นั่งสสมากที่สุดในการเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคม โดยคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าต้องกราบขอบคุณทุกคะแนนเสียง เราจะมุ่งมั่นทำงานแก้ไขปัญหาให้ประชาชน ถึงแม้เราจะส่งผู้สมัครสสแค่ 250 เขต แต่ขอบคุณที่ประชาชนไว้วางใจ การเดินหน้าหลังจากนี้เราจะรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาล โดยเราเป็นพรรคได้ที่นั่งสสมากสุดจากการตัดสินใจของประชาชน เราจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล โดยพรรคที่ร่วมจะเป็นพรรคที่ไม่สืบทอดอำนาจ ยังคงยึดหลักการเดิมและพรรคอุดมการณ์เดียวกัน ส่วนเรื่อง 250 สว ควรทำตามเสียงประชาชน เพราะเป็นหลักการที่เรายึดไว้ แม้ผลการเลือกตั้งจะยังไม่เป็นทางการ คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวอีกว่า ไม่ต้องกังวล ไม่มีปัญหาทั้งสิ้น ทั้งหมดเป็นสิ่งที่ต้องคุยกัน พรรคเพื่อไทยจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง เราจะพูดคุยกับพรรคร่วม โดยเอาประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง ในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ ต้องตอบสนองประชาชนปรารถนา และทำให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย นายภูมิธรรมกล่าวว่าเราได้สสเขต 137 ที่นั่ง ส่วนอันดับ 2 ได้ 112 ที่นั่ง ตามประเพณีการปกครอง พรรคที่ได้มากที่สุดจะเป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาล ด้วยการประสานกับพรรคที่เหลือที่ประกาศตัวไม่สืบทอดอำนาจ นายโภคินกล่าวว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกคนต้องฝ่ากติกาที่ไม่เป็นธรรม ท่ามกลางความยากลำบาก โดยพรรคที่ประกาศไม่สืบทอดอำนาจมีมากกว่า 300 เสียง โดยเราจะทำตามฉันทามติของประชาชน เพื่อไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจ ซึ่งเราไม่ได้ดูกติกาว่าใครได้เสียงมาก แต่ดูว่าใครได้ที่นั่งสสมากกว่ากัน โดยต้องยึดตามกติกาถ้าไม่เช่นนั้นไม่จบ ในต่างประเทศก็เช่นกัน นายภูมิธรรมกล่าวว่าหลังออกจากห้องนี้จะมีการพูดคุยกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยทันที โดยยึดตามหลักและได้พูดคุยกัน ซึ่งเห็นมีเพียงพรรคพลังประชารัฐและพรรคคุณสุเทพที่สนับสนุนลุงตู่เท่านั้น ส่วนพรรคอื่นก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมา เมื่อถามว่าจะประสานอนาคตใหม่และภูมิใจไทย นายภูมิธรรมกล่าวว่าคงจะได้เห็นท่าทีของแต่ละพรรค เรามีเวลาหารือพูดคุยกัน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์แนวหน้าและข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ